ยิงไกลนะโดยทางด้านของเล็กครับข้ามผ่านออกไปครับตั้งเตะครับของบางลำเจียกครับ เตะผมขึ้นมานะอยู่ที่ช้างครับช้างไปให้บอล บอลเยอะไปมาบอลยิงติดบล็อกครับแถวสอง ให้ออกสองไม่ได้ครับมาที่ช้างดึงลงมา ต่อมาที่กัดครับกัดขึ้นทางซ้าย ตั้งป้อมยังไม่เปิดนะฮะขึ้นมาที่กัดครับ กัดมาที่บอลครับโอ้จรัญสามก็ว่าลงไปรับกันทั้งทีมเลยครับมาที่บอลใช้บอลนี่แหละเป็นตัวทะลุทะลวงเปิดมายังติดแม่ครับ แล้วจะสวนกลับครับเล็กเล็กเล็กใช้ตัวบังเล็กยังมาได้ครับเล็กเปิดมายังติดเจ้ากัดครับ กัดจังนะฮะ ไอ้หนุ่มรูปหล่อนะฮะ อันนี้ก็ยืนเป็นประกันหลังในแนวรับนะฮะกองหลังตัวบุกครับ ถ่ายมาที่บอล บอล มาทางซ้าย ตั้งเป้ายิงลูกนี้ครับติดแม่ มงทิ้งครับไม่พ้นแม่ยังได้ครับ ฝั่งเจียครับ โอ้ดึงหลอกสวยครับกัดครับมาทางขวา มาที่บอล บอลล็อกลงมาไหลหลังมา เข้าซ้ายยิงไม่ตรงกรอบครับโอ้โหนี่จังหวะจบครับบางลำเจียกครับ รูปเกมว่าอ้าวแล้วลงมาลูกนี้สวยครับแล้วลงมาประตูลุกมายิงเรียบร้อยครับโอ้โห เปียวครับลูกนี้ต้องบอกว่าความสามารถล้วนๆเลยครับ กองหลังของบางลำเจียกครับต้องบอกว่าเข้าผิดจังหวะไปนิดนึงครับแล้วโดนทีหนึ่งของเปียวครับโอ้ผู้รักษาประตูก็พยายามจะไปบล็อกแล้วครับเอาไม่อยู่ครับ เปียวครับแม่ล็อกหลบมาแล้วเลือดเย็นเลยครับแปรลูกนี้เป็น 2-0 ครับจรัญ3ครับขึ้นนำบางลำเจียกครับ โอ้งานหนักขึ้นมา3เท่าเลยครับบางลำเจียกแล้วจังหวะนี้ฟาวล์ครับเปียว โอ้โหแล้วก็เป็นใบเหลืองครับ แต่ลูกฟรีคิกครับของบางลำเจียกครับโอ้โหสกอร์ครับเป็นรองจรัญ3ครับโอ้วันนี้เราต้องบอกว่าจรัญ3ครับวางแผนมาดีเลยครับตั้งรับแล้วสวนกลับครับ ต้องถอยให้ถึงระยะนะฮะ ฟรีคิกครับโดยเจ้ากัดครับ กัด เปิดมาบอลยิงตามน้ำครับแม่ กดไม่ลงครับ แต่บอลโดนครับเปิดมาเป็นบอลลงสวยครับบางลำเจียครับ มาเองโอ้โหผู้เล่นของจรัญ3ครับ แน่นเลยครับรับทั้งทีมครับ บอลขึ้นมาทางขวาเข้าในมาเตะทิ้งครับโอ้โหนี่ตอนนี้นำ2ลูกครับ เตะทิ้งอย่างเดียวเลยครับจรัญ3ครับ บอล สั้นมา โอ้ขึ้นไปได้ครับตั้งกันใหม่ครับอยู่ที่กัดครับกัดแทงมาตรงกลางไม่ดีครับหาจังหวะสวนครับเม่เปิดไม่ดีแล้วมาเชียร์ครับยังไงล็อกเข้าในโดนแย่มาครับปล่อยให้โจ๊กกับเล็กครับขึ้นมามีเปียวรออยู่แทงมาเล็ก ยังโดนสกัดครับพักที่บอลครับไม่ฟาวครับ อย่าที่บอลนะฮะ เจ้าบอลยังไงครับ เปิดมา ตั้งป้อมเปิดไปที่ทางซ้ายเข้าในยิงเสาแรกลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โหนี่ครับยิงเสาแรกลูกนี้ครับผู้สาวสูครับเจ้าดำครับขาตายครับตามไม่ทันครับ โอ้โหไล่ขึ้นมาครับเป็น1-2ครับ สกอร์ความห่างตอนนี้ครับแค่ลูกเดียวนะฮะโอ้โหนี่ครับไล่ตีขึ้นมาครับเวลาในสนามเหลือเฟือครับ ผ่านมาแค่4 นาทีเศษครับ สายเจ้าบอลครับบอลนี่คือห้องเครื่องครับโดนประกบเอาแล้วจ่ายสั้นไปครับเปียวโดนซ้อน2ครับซ้อน2ไม่เป็นไรนะ ถ้าซ้อน3นี่ต้องระวังนะ โอ้แล้วจังหวะนี้ครับแม่เจ้าหน่อยนะโดนทำฟาว โดยเจ้าโจงนี่ประกบติดเลยครับ ไปต่อเกมครับมาที่ปานครับ ปานมาที่บอล โอ้เจ้าหน่อยครับยิงลูกนี้ครับแม่เกือบได้ครับ บอกว่าตัดปลายมือครับทางด้านของเจ้าดำครับ พอจะสั้นครับแล้วยิงเสาแรกครับโอ้โหทางด้านของปานครับ ไปต่อเกมครับตั้งที่กัดครับ กัดมาที่บอลครับ บอลโดนประกบอยู่ครับบอลขึ้นมาที่กัดครับ โอ้โหยิงเข้าบอลยังแหวกไม่ได้ครับคุณสิงห์ให้ได้ต่อครับมาที่เจ้าแบงค์ครับด้านขวาครับแบงค์มาที่กัดครับ กัดมาที่หน่อยสับหลอกหน่อยเข้าใน เปิดไม่ดีครับโจ๊กตัดได้ครับโจ๊กมาที่เล็ก แต่หลงลูกนี้แรงไปครับ ตลอดนิดนึงนะเจ้าเล็กไงจะติดต้องเตือนเลยครับ เกมนี้ต้องมีสมาธิครับเล่นไปตามเกมเลยนะ มาที่ปานครับปานขึ้นมาที่กัดครับ กัดเข้าออกมาให้หน่อยครับหน่อยมาเองหน่อยยิงซ้ายครับระยะค่อนข้างไกลนะ ก็เป็นคนที่ยิงตีไข่แตกให้กับทีมนะ เข้ามือทางของเจ้าแต้ครับแต่คือเบอร์3ตัวของบาลเกียครับเล่นสั้นมาที่กัดครับ กัดครับเข้ามาที่ปาดกับปาดคืนให้กัดครับ กัดมาที่บอล ฝั่งสนามมา ปาดแหงขึ้นมาไม่ดีครับจะเปิดสวนครับยังไม่ได้ครับนี่ครับก็เกมของจรัญ3ครับจะตั้งรับนะฮะแล้วก็หาจังหวะสวนกลับครับแม่วันนี้ครับ ต้องบอกว่าทำได้ตามแผนครับสกอร์ที่นำอยู่ 2-1 ครับ แล้วโดนเกี่ยวนิดนึงครับทางด้านของเล็กครับ นี่ขอโทษกันนิดนึงนะทางด้านของช้างครับ นี่ครับฝ่าได้ก็ขอโทษได้ครับนี่คือสิ่งที่ดีเลยการเล่นฟุตบอลครับ อ๋อแล้วเปิดไม่ดีครับปานมาเองปานไหลขึ้นมาโอ้โหไม่รู้กันกับช้างครับแม่ช้างได้วิ่งเข้าตัดเข้าด้านในครับโอ้แต่ปานครับจ่ายด้านนอกครับ สายบอลโจกครับเปิดเข้ามาแต่ปัดลูกนี้แล้วแหมไปโดนชาร์จครับ นี่ ระวังนิดนึงนะ ทางสนามที่มีการเปลี่ยนตัวครับ เป็นทางของเจ้าเก๋นะลงมาครับ เก๋ลงมาแทนแบ็คครับ ไปต่อเกมครับสกอร์เป็นรองอยู่1ลูกครับบางลำเจียกครับ การแข่งขันในรอบ16ทีมต้องบอกว่าแข่งแบบ2แมตช์ครับแมตช์แรกเตะที่สนามมิดฟิลด์ครับแมตช์ที่2จะไปไพจิตรครับโอ้โหได้โหม่งลูกนี้ไม่โดนครับ โปรชางครับโหม่งไม่โดนครับ เกือบตีเสมอได้ครับทางด้านของบางลำเจียกครับ เกมรุกครับของจรัญ3ครับสกอร์ตอนนี้นำอยู่ครับ โอ้ไหลลูกนี้ไม่รู้กันครับ ครับอ้าวกลับไปเล่นยากโจ๊กมาโจ๊กให้เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวโอ้จังหวะนี้ไปสไลด์ครับ จังหวะใจยิงครับหาเขามาดูครับปล่อยให้ผู้ตัดสินทำหน้าที่เลยครับไม่ต้องไปประท้วงครับ ปล่อยให้ผู้ตัดสินทำหน้าที่เลยครับอยู่ในดุลพินิจของผู้ตัดสินเลยครับแล้วยังไงครับ แล้วก็เป็นใบเหลืองด้วยครับกลับไปสไลด์จังหวะจะยิงครับ แล้วชี้ไปที่จุดโทษครับเป็นจุดโทษหรือเปล่าครับ ออกนอกกรอบครับเป็นนอกกรอบนะฮะ สไลด์จากนอกกรอบครับ ลุ้นจากลูกฟรีคิกเลยครับโอ้โห นี่ครับกัดครับแลกมาด้วยใบเหลืองครับ ครับฟรีคิกครับอยู่ที่บอลคือเจ้าเล็กครับ โอ้นี่ครับ ประตูต่อไปนี้สำคัญเลยครับถ้าใครได้ครับ ฟรีคิกโดยเล็กครับวิ่งมาซัดลูกนี้ติดบล็อกครับโอ้โหนี่ครับอยู่ในเต็มๆครับ บางเอาเป็นลูกทุ่มอยู่ครับของจรัญสามครับ ถูกไกลเข้ามาแต่ปัดทิ้งแถวสองครับช้างลงมาเอง หาจังหวะสวนยังไม่ได้ครับขวางทางมา ที่เจ้าปานครับปานแต่ทำบอลลั่นครับเล็กให้ตัวบังแล้วโดนกระแทกด้านหลังนี้เป็นลูกฟาวครับโอ้นี่ว่าเล็กฉลาดเลยครับทางด้านของเล็กครับพยายามใช้ตัวบังก่อนครับ ฟรีคิกเล่นเร็วมาอยู่ที่เปียว เปียวเข้าในแต่ยาวไป แล้วฟาวครับลูกนี้ครับแม่ไฟฟ้านะฮะ เหนียวนะฮะ ฟรีคิกครับเล่นเร็วขึ้นมา บอล โอ้นี่แน่นครับบอลยิงมาลูกนี้แม่เจ้าหลับมาทิ้งครับแถวสองครับมาที่ปานครับของบาลเชียงปานเข้าในปานยิงแม่แล้วโดนทางครับโดนพวกเดียวกันด้วยครับ หายว่าสวนครับโจ๊กคืนมา วางยอดมาให้เล็กครับเล็กโดนประกบอยู่สอง ไม่ผ่านกัดครับกัดใช้จังหวะกัดพลิกมาปล่อยให้บอล แล้วโดนกระแทกข้างหลังครับลูกนี้ฟาวล์นะโอ้โหนี่เล็กพยายามจะอธิบายให้ฟังครับผมจะเล่นที่บอลเนี่ยโอ้แต่ไม่รอดเนี่ยโอ้โหนี่ครับจังหวะพลิกไปแล้วครับโดนกระแทกด้านหลังครับเป็นใบเหลืองอีกหนึ่งใบครับของจรัญสามครับจรัญสามนี่มีสองเหลืองนะครับ ลุ้นจากลูกฟรีคิกครับ ส่วนคู่ต่อไปก็เตรียมตัวนะฮะอย่าดูเพลินนะฮะคู่ต่อไปนี่เป็นหวานเย็นนะจะเจอกับ Invisible นะฮะ เอาฟรีคิกครับโดยเจ้าบอล ปั่นโค้งมาแล้วเรียบร้อยครับโอ้โห เนี่ยมีที่ บริเวณเสาที่มีครบหลอกด้วยครับโอ้แล้วเรียบร้อยครับยิงแม่นเลยครับยิงคลาสสิกเลยครับตีเสมอสำเร็จครับเป็น2-2ครับโอ้โหเกมพูดได้ว่ามันเลยครับ ครับจากตามหลังอยู่2ลูกครับตอนนี้ครับบาลำเจียกครับไล่ตีเสมอจรัญสามสำเร็จครับ2-2ครับ เหมือนเริ่มต้นใหม่เลยครับกับเวลาที่เหลือในสนามครับตอนนี้ครับ7 นาทีเศษๆครับ โอ้โหยังมองไม่ออกครับ ก็ถือว่าคลายความกดดันมาได้ครับทางของบางลำเจียกครับไล่ตีเสมอได้นะฮะ มาทางซ้ายครับ ลูกนี้โดนทำฟาวไป ถึงของจรัญสามมาที่เล็กเล็กโดนกับกัดจับได้ครับหน่อย กัดกับหน่อยครับ ลูกนี้เป็นลูกสกัดเนี่ยลูกทีบอกว่าไม่เป็นไรนะ ได้เปรียบครับเล่นมานะเก๋เปิดมาเตะทิ้งครับอ้าวแล้วไปเข้าทางโอ้โหไม่ตรงกรอบครับลูกนี้นะโอ้ยังไม่ได้ประตูขึ้นนำของบางลำเจียกครับแล้วเปิดไม่ดี แหม่ต้องระวังนิดนึงครับได้เปรียบได้มาครับช้างเล่นไปตามเสียงนกหวีดเลยครับ คือมาที่กัดครับพอสั้นครับมาที่ปาก นี่ ทางด้านของจรัญสามก็เข้าไปตั้งรับครับยิงไกลฉลับ เม่เน่ดีดมา หน่อยยกบอลเข้ามาเข้ามือเจ้าดำนะฮะ โอ้สกอร์ตอนนี้ครับ 2-2 นะฮะ เปิดมาติดกัดครับกัดมาที่หน่อย ต่อไปครับให้เก๋ เก๋มาที่ปาก ปากโดนแย่ทิ้งครับ เดี๋ยวทุ่มอยู่นะ กัดครับมาทางซ้าย หน่อยมาที่ช้างครับ โปรช้างนะมาที่บอล หน่อยหน่อยเปิดมาถึงเก๋ โอ้นี่ยังพลิกเข้าหาประตูไม่ได้ครับคืนมาตั้งกันใหม่ครับอ้าวแล้วจับไม่ดี เปียว เปียวเอาขึ้นมา3-2ครับเปียวด้านขวามีเล็กไหลมาที่เล็กเล็กตั้งป้อมเล็กยิงลูกนี้ติดเซฟกับแต่ได้มองที่เล็กเรียบร้อยครับโอ้ โจ๊กครับ นี่ครับพี่เพชรตีลังกาเจ้าโจ๊กครับโอ้โหนี่ครับเกมสวนกลับครับของจรัญสามครับยิงขึ้นนำบางลำเจียกครับจากการมองของเจ้าโจ๊กนะโอ้ต้องชมครับเจ้าเล็กนี้บรรจงหมกให้โจ๊กครับโจ๊กครับทำประตูด้วยลูกโป่งครับคนเดียว2ลูกครับสกอร์ตอนนี้ครับเป็นจรัญสามครับกลับขึ้นมานำบางลำเจียกอีกทีครับเป็น3-2ครับ สนุกเลยครับเกมคู่นี้ครับ เกม โอ้โห5 ดาวไปเลยครับเกมคู่นี้ครับเอาลุยมาที่กัดครับกัด จ่ายทะลุช่องมา ช้างขึ้นมา ติ๊กแปะลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับทางด้านของเจ้าบอลครับ โอ้โห เวลาตอนนี้ครับเหลืออยู่5 นาทีครับในครึ่งหลังครับยังไม่รวมทดเจ็บครับ สกอร์นี้เป็นจรัญสามครับกลับมานำมาเกียรติครับอยู่ที่ 3-2 ครับ คู่ต่อไปนี้เตรียมตัวนะฮะคู่ต่อไปนี้เป็น Invisible นะฮะจะเจอกับหวานเย็นครับ เก็บได้ครับเก๋ครับต่อมารับเชียร์ครับต่อสั้นมา ช้างมาที่บอล บอลขึ้นมาทางซ้ายครับ เข้ามาแหมยังบงตัดจังหวะได้ครับอ้าวแล้วปล่อยบอลตกครับเล็ก ขอสั้นมาที่เปี่ยว เปี่ยวไม่ผ่านกัดยังได้ครับเก็บได้ครับจรัญสามนะฮะ ตังที่เม่ครับเม่วางข้ามเป้ามาไม่มีใครนะก่อนที่ออกข้างไปครับ ส่งมาที่กัดครับไม่ต้องลีลาไล่ลงนะครับตอนนี้สกอร์ตามหลังอยู่1ลูกครับ ก็ขึ้นมาที่บอลครับ บอล เขียนเข้าในครับฝาไฟให้เก๋เก๋มาที่กัดครับ โอ้นี่ครับถ่ายมา โอ้นี่โดนประกบติดเลยครับจรัญสามครับ เปิดมาก็ติดครับ พยายามหา ช่องเจาะอยู่ครับเข้าในมาช้าง โอ้พยายามเจาะไม่เข้าเลยโอ้คุมโซนในแนวรับเลยครับเรื่องของจรัญสามครับแล้วเปิดจังหวะนี้ครับไม่ดีครับ แล้วก็เปลี่ยนตัวแล้วส่งเจ้าบาสนะลงมา เป็นผู้เล่นที่มีประสิทธิภาพในเกมรุกนะฮะแต่ลงมาเปรี้ยวกัดใช้ตัวบัตรข้างหลังยังไม่เตะนะฮะ ยังดีครับโดน ทางของเปียวไปครับตั้งเตะเร็วขึ้นมาครับทางขวาเก๋ เก๋เข้าในมาที่บอล บอลมาที่กัดครับกัดแทงมา อ้าวแล้ว แม่ยังทันครับโอ้โหเผื่อลูกนี้เกือบสั้นครับยังได้ครับกัดโอ้ได้เสียวแวบเลยครับ กัดจอดเข้ามา แล้วยังไงครับลูกนี้ครับ ไม่ฟาวยังไงครับ ไม่ได้ใช่ไหมฮะ ชาร์จประตูใช่ไหมฮะ ชาร์จผู้รักษาประตูนะฮะ นี่ครับเป็นการชาร์จผู้รักษาประตูในกรอบเขตโทษนะฮะ ไม่ได้ประตูครับเป็นลูกฟาวล์นะฮะชัดเจนครับ เป็นลูกฟาวล์นะตั้งเตะขึ้นมาครับของจรัญสามครับเวลาที่เหลือในสนามตอนนี้ครับ2 นาทีเศษครับใช้ว่าโด่งครับเปิดเข้ามาแรกครับทิ้งแถว2ครับบอลมาที่กัดครับ กัดขึ้นมาครับเก๋ เก๋เราเข้าในครับอ้าวแล้วจ่ายกันแม่ยังได้ครับ บอลโดนประกบอยู่2ครับสกัดมาแก้ไขว่าโอ้แล้วเปิดลูกดีครับ เสียเตะตัวให้กับจรัญสามเลยครับโอ้นี่ครับ บางเฉียดครับตัวภาพปั่นปวดเลยครับแบบนี้ครับ เจอเกม การวางหมากมาของจรัญสามครับ มาติดครับเปิดเข้าไปที ช้างจะไปยังไง ช้างโดนกับโมช้างล็อกมาทางซ้ายมีช้างยังไม่จ่ายครับ ช้างยังไม่จ่ายนะว่าที่บอลให้เก๋ ขนาดเส้นมาที่บาสเข้าในมาโอ้แล้วได้ยิงนะทางด้านของเก๋ครับแม่ไม่ตรงกรอบนะฮะ โอ้โหนี่ครับ อยู่ที่จังหวะจบนะฮะจะตีเสมอได้หรือเปล่าครับของบางลำเจียกครับ เหลือนาทีเดียวครับในครึ่งแรกในครึ่งหลังนะฮะ โอ้โหยังไม่รวมทดเจ็บครับ มาที่เปี่ยวล็อกไม่ผ่านกัดครับปล่อยให้แต้ครับ ทดเวลาบาดเจ็บที่2นาทีนะฮะ ครึ่งหลังเป็นทดเจ็บ2นาทีนะครับ ตีมาครับจะตีเสมอได้หรือเปล่าครับบางลำเจียกครับเจ้าบาสแต่เจ้าผ่านไม่ผ่านเจ้าเล็กครับเจ้าเล็กสกัดทิ้งออกข้างครับ มาที่บาสครับ บาสมาที่เก๋ เก๋มาที่บอล ตัวประกบอยู่2มาเองได้ครับแล้วยิงโอ้โหไม่ตรงกรอบครับ แหม เปิดโดเข้ามาเก็บได้ครับเปี่ยวลียองเปี่ยวนะฮะเปิดมาไม่ผ่านเจ้าบาสครับ บาสแทงมาเตะทิ้งครับเม่มาที่กัดครับ อยู่ในช่วงทดเจ็บ2นาทีครับตอนนี้ โอ้โหนี่ครับบางลำเจียกครับ เกมส่วนใหญ่ก็ครองบอลได้ครับแต่ว่านี่ครับจังหวะจบครับ ยัง ตีเสมอไม่ได้ครับวางข้ามฟากตรงนี้ไปก็แรงออกหลังไปเลยครับ ครับลุยมาเองครับกัดครับ กองหลังตัวรุกเลยฮะมาที่เก๋ บาสโมงลูกนี้ ไม่ตรงกรอบครับ แต่ว่าถ้าสมมติว่าถ้าบาลเจียครับแพ้วันนี้ยังมีแมตช์หน้าครับให้แก้ตัวที่สนามไทยจิตนะฮะ โอ้โหนี่ครับแข่งแบบ2แมตช์นะฮะรอบ16ทีมครับ ก็แข่งแบบ2แมตช์แล้วก็เอาสกอร์ทั้ง2แมตช์ครับมานับรวมกันนะฮะ ถ้าเสมอกันก็เตะจุดโทษไปเลยนะ ก็แมตช์ที่2แข่งที่ไหนก็เสมอกันก็นับ2แมตช์รวมกันเตะจุดโทษที่สนามนั้นแหละฮะแมตช์ที่2นั่นแหละฮะ เตะจุดโทษกันไปเลยนะฮะ เพื่อหาทีมที่ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปคือรอบ8ทีมครับ ลุยขึ้นมาครับลุยขึ้นมา2-2ไหลมาเปรียวนะเปรียวล็อกเข้าในเปรียวล็อกหลบเปรียวหมุนมาเปรียวยังไม่ยิงเปรียวยิงติดบล็อกครับโอ้โหไม่ไหลให้เล็กครับ ยังยิงประตูปิดฝาโลงไม่ได้เลย โอ้โหเปรียวครับนักเตะอินดี้นะฮะเป็นญาติกับเอวิสเพสลีย์นะฮะขาร็อกนะฮะ ล็อกไม่ได้ยิงนะฮะ ในโป่งก็โป่งเข้ามือแต่ ให้กัด โอ้เวลาบีบแล้วครับมาตัดได้ยังได้ครับเก๋ โอ้คือให้แต่เตะมายังแม่ยังดีครับกัดข้ามหลอกนะนี่ครับเป็นนักเตะที่คงไม่ได้นะหลอกเก่งนะเจ้ากัดเปิดมาติดนิดนึงครับ แล้วตัดสินครับบอลลูกยาวนะหมดเวลาการแข่งขันครับเชิญทั้งสองทีมครับที่กลางสนามก่อนครับโอ้โหนี่ครับต้องว่าเกมคู่นี้สุดมันจริงๆครับ โอ้จรัญ3ครับวันนี้ครับถือว่าตามแผนเลยครับตั้งรับแล้วสวนกลับครับโอ้บางลำเจียกครับไล่ยิงขึ้นมาไม่ทันนะฮะเป็นทางด้านของจรัญ3ครับวันนี้ครับเอาชนะด้วยสกอร์3-2ครับโอ้โหสุดมันเลยครับยังมีให้แก้ตัวครับสำหรับทางด้านของบางลำเจียกครับแมตช์ต่อไปครับจะแข่งที่สนามไทยจิตครับ โอ้โหนี่เป็นแมตช์แรกครับหาคู่ต่อไปลงวอร์มเลยครับ